โตโยต้าสามห่วงนะคะ เครื่องหัวฉีดพันสามนะคะ เครื่องพันสาม สวยๆแบบนี้นะคะ โตโยต้ารุ่น รุ่นยอดนิยมเลยนะคะ ประหยัดประหยัดเลย รถสวยๆนะคะ แม็กสวยๆนะคะ คันนี้ก็ตำหนิน้อยมาก นิดๆหน่อยๆนะคะ สีสันไม่น่าเกลียดนะ มีแค่แค่นี้นะ รอบคันรอบคันยังดูเงาอยู่นะคะ แม็กสวยๆกันเลย สีเขียวเดิมเลยนะคะ รถคันนี้เจ้าของสองมือนะคะ แค่สองคนนะคะ รถมือสองแท้เลย สภาพดีนะคะ ไม่มีผุนะ ใครเอาไปใช้งานถือว่าคุ้มมากคันนี้ ประหยัดประหยัดเลย <coughs> เครื่องพันสามประหยัดประหยัดเลยนะคะ พวงมาลัย power ขับกันง่ายๆเลย เกียร์ธรรมดานะคะ เข้าชิดไม่หลุดนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคันนี้ คันนี้ test มาแล้วนะคะ สี่ร้อยกิโล กรุงเทพขอนแก่นสบายค่ะ ช่วงล่างเลี้ยวสุดไม่ดังนะคะ กระจกมือหมุนนะคะ ไม่มีปัญหาจุกจิกแน่นอน ถ้าใครอยากได้เป็นกระจกไฟฟ้า แนะนำเอาไปทำไปทำได้นะคะ คู่หนึ่งก็ประมาณพันกว่าบาทนะคะ เราเน้นเครื่องเน้นเกียร์ค่ะ เน้นการใช้งานไกลนะคะ ได้ไปคุ้มแน่นอนคันนี้ เครื่องดีนิ่งๆ เครื่องไม่สวิง น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะ ภาษีหกหกเล่มเอกสารครบนะคะ ใครสนใจทักมาขับส่งได้ โปรโมชั่นร้อยกิโลส่งฟรี สนใจทักมาค่ะ รถมีเล่มเอกสารครบนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ